สวัสดีค่ะ ในชุดนี้นะคะจะเป็นการดูดวงเรื่องโชคลาภค่ะ ในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภหรือไม่ และเป็นโชคลาภความโชคดีเรื่องใดนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ อธิษฐานจิตต่อไพ่ครู4ใบบนค่ะ ขอให้คำทำนายทายทักเนี่ยออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ อันดับที่2เลือกจากสัญลักษณ์ที่ชอบค่ะ ทีมที่1นะคะเป็นสัญลักษณ์คริสตัลแปดเหลี่ยมค่ะ ทีมที่2คริสตัลรูปหัวใจค่ะ และทีมที่3เป็นคริสตัลหยดน้ำคู่ค่ะ เมื่อเลือกสัญลักษณ์ที่คุณชอบได้แล้วนะคะ ก็มารับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกทีมที่1นะคะ หรือว่าผู้ที่เลือกทีมสัญลักษณ์รูปแปดเหลี่ยมนะคะ ในชุดนี้ไพ่ใบแรกได้ไพ่พระแม่นางกวักค่ะ ตามมาด้วยเทพพุทธและใบสรุปคือเทพพระเสาร์ค่ะ ถ้าถามว่าในปี 2564 นี้คุณจะมีโชคลาภหรือไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ โชคลาภที่คุณได้นะคะก็ หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของ โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง การค้าการขายค่ะ ถ้าในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ งานออนไลน์ค่ะ อยู่บ้านก็มีรายได้ ก็คือสามารถบุกเบิกอะค่ะทำธุรกิจการค้าที่บ้านได้ จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะทำงานหนักแบกรับภาระเยอะค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้และเลือกทีมนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณได้ เจอช่องทางใหม่ๆนะคะกำลังบุกเบิกริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือเชื่อว่าหลายคนได้ทำไปแล้วค่ะ แล้วก็ได้มาถูกทางแล้วนะคะในเรื่องของการค้าการขายค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกค่ะ ตัวคุณเองเนี่ย มีความรู้สึกที่ขาดความเชื่อมั่นบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะจริงๆแล้วคุณค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ มีความสามารถสูง แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการกล้าคิดกล้าทำค่ะ มีความคิดที่มันฉีกแตกต่างจากคนอื่น และที่สำคัญมีหัวการค้าค่ะ เด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การเจรจาการติดต่อการประสานงานนะคะ เทพเสาร์แน่นอนค่ะ ความสำเร็จของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กว่าที่คุณจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย คุณผ่านความทุกข์ผ่านความยากมาก่อน ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วหลายครั้งค่ะ แต่เมื่อมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าคุณได้เจอช่องทางดีๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจ การทำการค้าการขายนะคะ มันบ่งบอกว่า ถ้าคุณผ่านจุดที่ยากผ่านจุดที่เศร้ามาแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ เป็นความสำเร็จที่สร้างความมั่นคง แล้วก็สร้างรายได้ทรัพย์สินเงินทองที่ดีให้กับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ คุณได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำเพราะว่าเทพพุทธเนี่ยค่ะคือต่อให้คุณเนี่ยเป็นคนเก่งแค่ไหน มีความรู้มีความสามารถแค่ไหน ถ้าคุณยังสับสนยังมีความกังวล ยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขาดความชัดเจนเนี่ยมันไปกั้นความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มันทำให้เขาเรียกว่าความสำเร็จมันล่าช้าลงไป แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วลุยแล้วบุกเบิกแล้วนะคะ จะขอสรุปว่าเดินมาถูกทางแล้วค่ะ เป็นความโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เป็นความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภการค้าการขายการเจรจาการติดต่อประสานงาน ถ้าใครไม่ได้ทำการค้าการขายไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ ยังหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับโค้ชยูทูบเบอร์งานออนไลน์ทุกชนิดที่ใช้คำพูด งานที่ใช้การเจรจาการติดต่อการประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดค่ะ ยิ่งพูดนะคะ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดในสิ่งที่ สร้างแรงบันดาลใจ พูดในสิ่งที่ทำให้คนเนี่ย รับรู้แล้วมีความสุขอะค่ะ เป็นรูปแบบของการใช้คำพูด การใช้วาทศิลป์บวกกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ พรสวรรค์ที่มีติดตัวอยู่กับคุณโดยตรงนะคะ และที่สำคัญต้องมีการตลาดที่ดีค่ะในชุดนี้ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่อง ในด้านอื่นๆนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานนะคะ หมายถึงมีโอกาสได้โชคลาภของขวัญของถูกใจ เป็นทรัพย์สินเงินทองค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกจากคู่ครองจากคนรักค่ะ ได้ด้วยความเสน่หาค่ะ คือ เขาเรียกว่าเป็น เรื่องของความมีเสน่ห์อะค่ะ เป็นเรื่องของความมีเสน่ห์ได้ด้วยความเสน่หา หมายความว่าไพ่แม่นางกวักเนี่ย สมมุติว่าถ้าคุณเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน คุณดูแลบ้านช่องสะอาดสะอ้าน คุณทำอาหารที่แบบมีรสชาติที่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง คนสนิทอย่างเงี้ย ใครๆก็ชื่นชมในเรื่องของฝีมืออะค่ะ ในเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องของ ความสามารถของคุณนะคะที่คุณทำอยู่ที่บ้านได้อะมันหลากหลายค่ะ บางคนชอบแฟชั่น บางคนชอบแฟชั่นชอบเครื่องประดับ บางคนชอบอาหารชอบเครื่องดื่มบางคนชอบการค้าการขาย มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลแต่สิ่งที่โดดเด่นเลยคือเสน่ห์ค่ะได้เรื่องเสน่ห์ได้เรื่องเมตตาได้เรื่อง คนอยากจะหยิบยื่น ให้รางวัลให้ของมีค่าให้ทรัพย์สินเงินทองให้ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกใจอะค่ะได้ด้วยความรักอะค่ะเป็นลักษณะนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกทีมที่1นะคะจะขอสรุปว่าชุดนี้เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จค่ะถ้าคุณมีความเชื่อมั่นมีความชัดเจนในตัวเองนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขายมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่างานประจำค่ะถ้าคนทำงานประจำเนี่ยคือเป็นที่รักอะค่ะ เป็นที่รักของคนรอบข้างอะค่ะโดดเด่นในเรื่องของความมีเสน่ห์ค่ะแต่ถ้าคนที่แบบว่า ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแต่ว่าอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านทำงานที่คุณรักทำงานที่คุณชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงคนที่ มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองจากคู่ครองคนรักก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยความเสน่หาค่ะแม่นางกวักเนี่ยเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภโดยตรงค่ะเพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ โชคลาภของคุณเนี่ยก็มาจาก ความคิดสร้างสรรค์บุคลิกนิสัยความเป็นตัวตนของคุณความอ่อนโยนความน่ารักความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็พรสวรรค์นะคะงานที่คุณรักงานที่คุณชอบค่ะขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตอกย้ำความมั่นใจนะคะว่าความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะคุณได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะอย่างที่คุณปรารถนาทุกประการค่ะวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกทีมที่2นะคะหรือว่าผู้ที่เลือกสัญลักษณ์รูปหัวใจนะคะชุดแรกนะคะเป็นไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาค่ะตามมาด้วยไพ่พระพิฆเนศแล้วก็ใบสรุปคือไพ่ไกรทองปราบชาละวันค่ะพอมีไพ่ไกรทองเนี่ยเราก็ต้องเลือกชุดที่2ให้ค่ะเพราะว่าไพ่2ใบแรกเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งร่ำรวยและในเรื่องของความรักที่ดีค่ะแต่ว่าน่าจะมีอุปสรรคนะคะบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวางชุดที่2ที่ได้นะคะก็คือไพ่พระแม่ธรณีค่ะตามมาด้วยไพ่พญาราชสีห์และใบสรุปคือเทพพระศุกร์ค่ะ ก็จะขอสรุปว่านะคะสำหรับชุดนี้โชคลาภของคุณนะคะในปีพ.ศ.
2564 นะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาจะโดดเด่นในเรื่องของการได้รับความรักและการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างค่ะ ถ้ายังโสดอยู่ถือว่ามีเพื่อนที่ดีค่ะ มีกัลยาณมิตรที่ดี อาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าพี่น้องที่สนิทกัน หรือเพื่อนที่สนิทก็ได้ค่ะไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการช่วยเหลือค่ะ จากผู้ใหญ่ ถ้าคนทำงานก็จะมีทั้งผู้ใหญ่และลูกน้องบริวารนะคะ แต่ว่าไพ่ไกรทองปราบชาละวันเนี่ยค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือการทำธุรกิจของคุณเนี่ยค่ะ มันมีศัตรูมันมีคู่แข่งค่ะ คนที่ไม่ปรารถนาดีกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีศีลธรรมอ่ะ ทำในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของศีลธรรม ส่งผลให้คุณเนี่ยอาจจะมีสะดุดหรือว่าล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำทางออกให้นะคะ พอมีไพ่ใบนี้เราก็ต้องจับชุด2ค่ะ ขอคำแนะนำขอ คำปรึกษาจากไพ่ครูนะคะว่าคือมันจะดีแล้วอะเรื่องการเงินการทองอะมันจะดีขึ้นแล้ว โชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานและความรัก แต่ถ้าติดขัดเนี่ยค่ะ มันเกิดจากอะไรแล้วก็เราควรทำยังไงนะคะ ไพ่พระแม่ธรณีนะคะบ่งบอกว่า คือต่อให้มีอุปสรรคหรือว่าจะมีปัญหามากมายสักแค่ไหนอะค่ะ ขอให้คุณอะยึดมั่นในคุณงามความดีค่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ยอมทำในเรื่องที่มันผิดศีลธรรม เพราะฉะนั้นความดีงามของคุณนะคะจะสามารถทำให้คุณชนะทุกอย่าง คือคนดีอะค่ะไม่เคยชินกับการที่จะพูดไม่ดี คิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดีกับใคร แต่ถ้าคนไม่ดีอะค่ะ จะให้เขาคิดดีพูดดีทำดีกับเราอะมันก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดร้ายกับคุณนะคะ ให้คุณปล่อยวางค่ะ สุดท้ายแล้วอะผลจากการกระทำนั้นน่ะ มันจะย้อนกลับไปหาเขาเองค่ะไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยคือ ใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณน่ะจะแพ้ภัยตนเองนะคะไพ่พญาราชสีห์แน่นอนค่ะคุณอยู่ในจุดที่สูงและสง่างาม ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของ การเป็นผู้นำที่ดีอะค่ะ อยู่ในระดับผู้บริหาร หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างสูง ถ้าทำงานประจำนะคะ น่าจะอยู่ในระดับหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าทำธุรกิจเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอย่างสูงค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะยืนอยู่ในจุดที่สูงและสง่างามได้เนี่ย คุณต้องไม่ประมาทค่ะ พญาราชสีห์เนี่ยยืนอยู่บนปากเหวค่ะ ถ้าเขาประมาทเขาใจร้อนเขาวู่วามเนี่ยข้างล่างลงไปเนี่ยคือเหวลึกทันทีค่ะ ในชุดนี้นะคะก็จะต้องแนะนำในเรื่องของความสุขุมรอบคอบค่ะ ไพ่เทพสุขใบสรุปในชุดนี้นะคะก็คือความสุขสมหวังในทุกๆด้านสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยความสำเร็จของคุณหรือว่าในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันจะล่าช้าไปบ้างค่ะมันจะเป็นเพียงช่วงระยะเวลา สั้นๆสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากคุณงามความดีของคุณค่ะมาจากที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจกับคนรอบข้างเสมอ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะทำงานด้วยความรู้ความสามารถแบบเต็มศักยภาพอะค่ะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ มีความเป็นผู้นำที่ดีค่ะรักพวกพ้องบริวารแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมคุณจึงคู่ควรที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการได้เจอคู่ที่ดีได้เจอคนรักที่ดีหรือจะได้รับการสนับสนุนทั้งจากหัวหน้าผู้ใหญ่และลูกน้องบริวารส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในทุกๆด้านค่ะ ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าชุดที่เลือกทีมหัวใจนะคะโชคลาภของคุณในปี 64 เนี่ยค่ะมาทั้งเรื่องการงานการเงินและก็ความรักค่ะหากใครนะคะคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะปล่อยวางค่ะอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยค่ะสิ่งไม่ดีเนี่ยที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของเขาแต่ถ้าสิ่งไม่ดีที่คุณทำกับเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาของคุณอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นชุดนี้ปล่อยได้วางได้ใจก็เป็นสุขค่ะ ถ้าคุณมีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะคะอย่าไปโฟกัสที่ปัญหาอย่าไปเอาเรื่องรกสมองอะค่ะมาใส่ใจมันก็จะไม่กั้นโชคลาภทรัพย์สินเงินทองไม่ไปกั้นความโชคดีไม่ไปกั้นสิ่งดีๆที่คุณคู่ควรจะได้รับในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะไพ่ชุดนี้เปิดเข้ามาฟังช่วงไหนก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆนะคะถ้าไวที่สุดเนี่ยก็ประมาณ1เดือนค่ะถึง3เดือนแต่ถ้าช้าสุดเนี่ยก็จะประมาณ6เดือนค่ะถ้าความหมายออกมาดีแล้วนะคะแล้วก็ดูความเป็นจริงเป็นหลักนะคะความสุขความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ลงมือทำและถ้าเราเป็นคนดีมีศีลธรรมอะค่ะคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็ย่อมตามมาอยู่แล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องควบคู่กันด้วยเหตุและผลด้วยค่ะขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอให้ทีมหัวใจนะคะมีความสุขสมหวังสมปรารถนาได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกทีมที่3นะคะสัญลักษณ์หยดน้ำคู่นะคะทีมนี้นะคะโชคลาภของคุณในปี 2564 นี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่โมราค่ะตามมาด้วยไพ่พระนางสุรัสวดีแล้วก็ใบสรุปคือไพ่รจนากับสังทองไพ่ชุดนี้ออกมาความหมายที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องจับไพ่ชุด2ขึ้นมาค่ะเพื่อตอกย้ำความเชื่อมั่นหรือว่าทิศทางที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยให้ชัดเจนขึ้นชุดที่2ได้ไพ่สัจธรรมค่ะตามมาด้วยไพ่ท่านท้าวทศรถและใบสรุปคือไพ่เทพธิดาพระจันทร์ออกมาดีงามมากค่ะความหมายของไพ่นะคะไพ่3ใบบนนะคะชุดแรกไพ่โมราบ่งบอกว่าความโชคดีของคุณนะคะในช่วงปี 2564 เนี่ยคือภาพรวมเนี่ย มีทั้งเรื่องความรักค่ะแล้วก็เรื่องอาชีพการงานลาภยศชื่อเสียงการได้รับ ความชื่นชมอะค่ะการยกย่องในเรื่องของคุณงามความดีในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานในเรื่องของความสามารถนะคะที่เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างแน่นอนค่ะก็ย่อมนำทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆมาให้คุณด้วยค่ะ แต่ว่าชุดนี้ค่ะจะโดดเด่นในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะความรู้สึกนึกคิดคือว่าไพ่โมราตามด้วยไพ่พระนางสุรัสวดีนะคะและใบสรุปคือรจนากับสังทอง3ใบบนเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่เคยถูกทรยศหักหลังในเรื่องของความรักนะคะหรือว่า ถูกเพื่อนรักอะค่ะ ฉ้อโกงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจอะค่ะ บ่งบอกว่า ปัจจุบันนี้ค่ะคือเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาในระยะเวลาไม่นานหรือถ้าเรื่องนั้นๆมันผ่านมานานแล้วค่ะมันยังฝังอยู่ในจิตใจของคุณนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณมีความโชคดีในหลายๆด้านทั้งเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานโดดเด่นในเรื่องของความเป็นผู้นำได้รับการยกย่องได้รับความชื่นชมได้รับความเคารพนับถือความศรัทธาคือเรียกว่ามีทั้งอำนาจวาสนาแล้วก็มีบริวารที่ดีค่ะที่สำคัญมีบุคลิกที่น่าเกรงขามด้วยค่ะไพ่รจนากับสังทองนะคะให้คุณปรับทัศนคติ ไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือใครก็ตามค่ะที่เคยทำร้ายจิตใจกับคุณไว้นะคะคนที่เคยแบบส่งผลให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันยังเจ็บปวดอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะให้คุณปล่อยวางค่ะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดจริงๆแล้วความรู้ความสามารถและความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะแต่ว่าไม่ได้แข็งกระด้างคุณอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ว่าไม่ได้อ่อนแอ ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้เลยนอกจากความคิดและความรู้สึกของคุณที่ย้อนกลับมาทำร้ายคุณเองเพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำว่าให้ดึงดูดแต่เรื่องที่ดีๆอะค่ะให้ยึดแต่เรื่องที่ดีเรื่องที่เราคิดแล้วมีความสุขเรื่องดีๆที่มันพิสูจน์ได้ว่าคุณผ่านมาแล้วอะคุณสามารถควบคุมเรื่องนั้นได้และคุณก็ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมายอะค่ะอย่าไปโฟกัสในเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจเพราะว่ามันจะไปกั้นในเรื่องของโชคลาภจะไปกั้นในเรื่องของความสำเร็จแล้วคนที่จับได้ไพ่ชุดนี้นะคะหรือว่าเลือกทีมนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบมีดวงทางด้านการมีโชคมีลาภเรื่องโชคลาภแบบ โชคลาภด้านการเงินหรือการเสี่ยงโชคนะแต่ที่ผ่านมาค่ะ คือถ้าคุณเคยสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะเชื่อว่าคุณรับบุญด้านนี้ได้รับโชคลาภด้านนี้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความกังวลนะคะหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจเข้ามามันจะไปกั้นโชคลาภของคุณค่ะบอกเลยว่าเป็นคนที่มีดวงถูกหวยง่ายเป็นคนที่แบบมีสัมผัสมี sixth sense เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากแล้วก็มักจะคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องค่ะคือค่อนข้างที่จะแบบมีความแม่นยำเลยอะพอเวลาที่คิดอะไรหรือนึกอะไรขึ้นมาหรือว่า รู้สึกระแวดระวังอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันมักจะเกิดขึ้นจริงนะคะเป็นคนที่มีสัมผัส sixth sense รุนแรงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็เกิดจากความที่เป็นคนชอบปฏิบัติธรรมค่ะไพ่สัจธรรมนะคะบ่งบอกถึงคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคุ้มครองค่ะไพ่ใบกลางในชุดล่างนะคะไพ่ท่านท้าวทศรถตัวคุณเองค่ะเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะดวงแข็งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มักจะแคล้วคลาดอยู่เสมอค่ะใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะก็จะแพ้ภัยตนเองไป แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่ มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นมีความสามารถหลายด้าน แล้วก็เป็นคนที่มีความจำที่ดีอะค่ะเรียนรู้ได้ไว คือถ้าความโชคดีของคุณน่ะถ้าคุณคิดจะทำอะไรนะคะไม่มีเรื่องไหนที่คุณทำไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นความพยายามแล้วก็มีทักษะพิเศษค่ะรู้จักแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมีทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากค่ะใบสรุปนะคะเทพธิดาพระจันทร์มันทำให้คุณมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเป็นบุคลิกที่แบบอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นบุคลิกที่เย้ายวนน่ารักมีเสน่ห์อะค่ะใครอยู่ใกล้คุณก็มักจะหลงรักคุณด้วยความที่คุณเป็นคนสุภาพอ่อนโยนแต่ลึกๆแล้วจิตใจหนักแน่นเข้มแข็งถ้าในเรื่องของ อาชีพการงานเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนมีคุณภาพอะเน้นในเรื่องของความรู้ความสามารถที่โดดเด่นนะคะเป็นที่ชื่นชมจริงๆแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอะค่ะหมายถึงในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยมีโอกาสที่คุณจะได้เจอผู้หญิงดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะหรือเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาบารมี ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้พี่สาวของคุณก็ได้เจ้านายหรือว่าคู่ครองของคุณก็ได้ค่ะที่จะมีส่วนที่จะแบบมาส่งเสริมมาผลักดันให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ให้คุณแบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะแต่ชุดนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรักถ้าในอดีตที่ผ่านมานะคะใครมีความกังวลใจ ไม่กล้าเปิดใจยังตอกย้ำกับตัวเองในเรื่องราวในอดีตความรักที่แบบถูกทรยศหักหลัง มีมือที่3เข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตแล้วคุณรู้สึกเจ็บปวดจนไม่สามารถแบบปล่อยวางได้นะคะ จะบอกว่าในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยถ้าคุณสามารถปรับทัศนคติเรื่องนี้ได้อะจริงๆแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ที่ดีนะ มีโอกาสที่จะแบบได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่จนถึงขั้นได้แต่งงานเลยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบเฉลิมฉลองในเรื่องของความรักอะค่ะจะมีคนดีๆเข้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ค่ะในชุดเนี้ยถ้าคุณปรับทัศนคติในเรื่องของความรักได้ปล่อยวางไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า กล้าที่จะเปิดใจอะค่ะรับความรักครั้งใหม่กล้าที่จะแบบเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตอะค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักอะค่ะคือถ้าคนเราเนี่ยค่ะคือถ้าคุณประสบความสำเร็จทุกด้านนะแต่คุณ รู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มอะมันยังไม่เติมเต็มอะความรักที่ดีอะค่ะมันจะเป็นกำลังใจอะค่ะทำให้คุณรู้สึกเห็นคุณค่าในทุกๆด้านทำให้คุณรู้สึกเห็นถึง เขาเรียกว่า ความสุขความสดใสหรือการเติมเต็มในชีวิตของคุณให้สมบูรณ์แบบอะค่ะจริงๆแล้วนะคะในชุดนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนมีคู่ค่ะอยู่ที่ว่าจะเลือกรักหรือไม่รักแค่นั้นเอง แต่ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบรักแรงหวงแรง หรือไปเจอคนที่รักแรงหวงแรงชอบหึงหวงแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทำให้ในเรื่องความรักของคุณนะคะรู้สึกว่ามันไม่ลงตัว มันไม่โอเคมันทำให้คุณรู้สึกสูญเสียอิสระหรือว่าไม่แฮปปี้กับเรื่องความรักเท่าที่ควรนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ค่ะถ้าคุณ ปล่อยวางแล้วก็ เปิดใจที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะคุณจะได้เจอกับคนที่รักจริงหวังแต่งค่ะเพียงแต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะเดิมค่ะคือ รักแรงหวงแรงแต่รักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวค่ะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่รักที่แบบให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะรักคุณแล้วก็ให้เกียรติทั้งคุณและครอบครัวของคุณถือว่าเป็นคู่รักที่ดีค่ะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันได้มาเจอกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะในเรื่องของความรักตราบใดก็ตามถ้ามีมือที่สามตามมาเนี่ยความรักหรือความสำเร็จเนี่ยความสุขเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากค่ะก็ดูความจริงเป็นหลักค่ะขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลือกทีมหยดน้ำทุกท่านนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือสิ่งใดก็ตามค่ะมันผ่านมาแล้วค่ะมันเป็นเรื่องของอดีตขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดเปิดรับความสุขที่จะเข้ามา คิดดีพูดดีทำดีนะคะแล้วสิ่งดีๆย่อมตามมาค่ะโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานความสุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะกำลังรอคุณอยู่ค่ะขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ
Just a touch of your love. Just a touch of your love.